รวบแล้วพันศักดิ์ มงคลศิลป์อดีตตำรวจมือสังหารพระกาฬที่เคยก่อคดีอุ้มฆ่า2แม่ลูกตระกูลศรีธนะขันธ์พร้อมนางธนพรสุขโขใจเมียรักหลังรับงานซัลโวปลิดชีพนายประชาวรทัดเจ้าของปั๊มน้ำมันกลางเมืองสระแก้วดับและภรรยาบาดเจ็บโดยตำรวจกองปราบปรามตามล่าตัวได้ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองหิ้วตัวเข้าสอบปากคำในกรุงเทพทันที
อำนาจ ท้าทายกฎหมาย ค่อนข้างที่จะมาก การก่อเหตุนี้ผู้ที่ก่อเหตุ
คนที่ช่วยเขาจริงๆน่าจะเป็นเพื่อนที่เขา ในคุกสมัยเขาอยู่ในคุกสมัยที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ช่วยพาเขา กบดานเป็นที่ไปนอนเป็นรีสอร์ทครับเป็นกบดานในรีสอร์ทในที่กันดารนะครับก็วิธีการของเขาก็คืออยู่ในห้องไม่ออกจากห้องเลยนะครับแล้วก็ ให้มีการสั่งข้าวจากทางรีสอร์ทเข้าไปส่งในห้องอะไรประมาณนี้ครับที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าทางเฮียทงเนี่ยมันเป็น ก็เป็นเหมือนกับรู้จักกันมาเนี่ยเขารับราชการเป็นพรรคพวกกันนะครับเวลาเขามีปัญหาเดือดร้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยืมเงินอะไรต่างๆตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจน กระทั่งหลบหนี คดีต่างๆเนี่ยเฮียทงก็ช่วยมาตลอดนะครับเมื่อเฮียทงเอ่ยขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็ต้องตอบแทนบุญคุณนี่คือสิ่งที่เขาพูดครับ เดี๋ยวเรามีการขยายผลอีกนิดหน่อยครับแล้วก็หลังจากเสร็จก็จะไปส่งพื้นที่ครับ แต่ก่อนจับตัวได้เนี่ยเราก็มีข้อมูลแล้วไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตโดยการจมน้ำเนี่ย เจ้าที่ตำรวจกองกับ3ของกองปราบก็ได้ไปพิสูจน์ทราบแล้วนะครับในระดับหนึ่งแล้วนะครับมีข้อมูลอื่นประกอบ เราก็ยังเชื่อว่าเป็นการจมน้ำเป็นการฆ่าตัวตาย
สวัสดีค่ะ Music BNK48 ค่ะ วันนี้ Music ก็อยากจะมาเชิญแฟนคลับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกโมเมนต์น่ารัก แล้วก็โมเมนต์ที่น่าเผาของ member พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย